สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะ ก็กลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้ว วันนี้อยู่ที่River City นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 42คือตอนนี้รอขึ้นเรือเจ้าพระยาปรินเซสเพราะว่าคุณแม่ได้ ส่วนลดอะไรสักอย่างซื้อในงานเนาะแล้วเขาก็ ลดก็เยอะอะนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเลยค่ะแต่งไม่ได้แต่งมาเลย ขนตาฟูไม่ได้แต่ง คิ้วเข้มไม่ได้แต่งนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ก็คือในห้างอะนะแล้วก็แบบออกมาตรงโต๊ะ ทุกคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายกันให้ดูบนเรืออีกทีเนาะแต่คือวันนี้แพ้แบบสิวอะไรก็ไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่น้องเก๊กเกลียดการเล่นน้ำมากนะคะวันนี้แต่งตัวเบาๆจำเอวเบาเนาะโอเค เรือมาแล้วเดี๋ยวให้ดูเรืออาจจะเป็นเรือเจ้าพระยานะคะปรินเซส นะคะอันนี้ก็เป็นเรือของเขาน้องเกดขึ้นลำที่3เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในให้ดูเนาะเดี๋ยวจะเดินวนให้ทุกคนได้ดูเลยโอเค เนี่ยเรือมาแล้ว นะคะเขาก็จะมีเต้นเหมือน MK อะค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวข้างบนเขาจะมีเต้นเหมือน MK เลย เห็นป้าเห็นป้าเขาเต้นเหมือน MK เลย5 6 7 8ล้อเล่น เห็นไหมMK ค่ะ MK มาสักไกลค่ะเต้นแบบ MK นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงเรือเราเนาะเดี๋ยวให้ดูเรือใกล้ๆแล้วกันเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นเรือ เนี่ยค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นเรือ โอเคปะ เสียงเพลงดังมากเลยเดี๋ยวเราดูข้างในเลยอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้คือโต๊ะของน้องเกดเลยติดประตูใช่ไหม ค่ะก็เป็นอาหาร ก็มีผลไม้มีเค้กโน่นนี่นั่น นะคะมีซูชิมีสลัดนะคะ แล้วก็ เดาว่าน่าจะเป็นผัดไทย ก็มีผัดไทยนะคะผัดไทยกุ้งสดกับแกงกะหรี่นะคะ โรตีโน่นนี่นั่นแล้วก็เฟรนช์ นะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องเกดให้ดูภาพรวมเลย นะคะ อันนี้ก็ เป็นข้าวอบสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นพวกสปาเกตตี้หรือว่าจะมีข้าวก็มีนะคะ แล้วก็ ทอดนะคะ ปีกไก่ทอดกับปลาชีชาอะไรอย่างนี้เนาะกุ้งอบเกลือนะคะ แล้วก็ หอยตลับอบชีสอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีกิมจิมีไส้กรอกซอสแดงก็คือครบอะค่ะทุกชาติเลยก็มีไทยเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ครบหมดเลยนะคะฝรั่ง เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นขนมเค้กนะคะ ซึ่งน้องเกดจองอันนี้แน่นอนเกดชอบมากโอเคค่ะ เราก็จะมีเป็นบาร์นะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้ น้องเกดได้กินแล้วนะสีฟ้าแซ่บมากนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะ นี่น้ำอันนี้อร่อยมาก แซ่บ น้ำโอเคปะ ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นหมดเลยว่าอะไรคืออะไรเนาะ ก็คือว่าก็เป็นห้องน้ำปกติเนี่ยแหละค่ะ วันนี้แต่งตัวโป๊ะมากเลยอ่ะหุ่นเหินเพเละเทะหมดโอเคค่ะนี่ก็คือห้องน้ำมาให้ดูเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน อันนี้นะคะเป็นทางเข้าเราก็ขึ้นมาก็จะเป็น บันไดขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะคะ ก็จะเป็นอาหารน่าจะเป็นชุดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง เอาอาหารเป็นชุดเดียวกันหมดเลยค่ะ อาหารเหมือนกันหมดนะคะ กับด้านล่างแต่ว่าจะได้บรรยากาศข้างบนนะคะ ก็คือจะเป็น นี้ นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรือและเรือของแกจะถ่ายให้ดูอีกทีเนาะเพราะว่ามันได้ feel อยู่นะนี่ก็จะเป็นบาร์เทนเดอร์ โอเคค่ะอันนี้เรืออีกลำหนึ่งเดี๋ยวไปส่องดีกว่าผู้ชายแซ่บไหม ดูอีกลำนะคะ ก็คือเขาจะจอดเทียบติดกัน3ลำ4ลำอะค่ะ แล้วก็เดินทะลุกันนะคะ เรือก็จะออกพร้อมกันหมดเลย ได้ feel ไททานิกนะ ไม่รู้จะล่มหรือเปล่า เฮียเนาะ อันนี้น้องเกดก็จะลงกลับไปนั่งที่แหละ ค่ะก็จะลงไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำปกติ นะคะ อันนี้ก็จะทะลุไปอีเรือข้างๆนั่นแหละอันนี้เป็นทางขึ้นโอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะเป็นเวลาที่ทุกคนเดินเราก็เดินเรายังไม่กินค่ะเราจะแพ้ผู้ชายก่อน หัวอันนี้คือเรือออกแล้วนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะก็เราก็จะล่องไปแบบล่องช้าๆกรุบๆเนาะ เขาก็จะล่องไปตามบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราไปหัวเรือกันนะคะก็เป็นอาหารอันนี้น้องเกดหยิบมาก็เป็น อะไรสักอย่างกับหอยเชลล์อะค่ะ น่ากินไหมเดี๋ยวกินให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นขนมเนาะ อร่อยมาก แล้วก็ หอย เป็นชีสอยู่ข้างบนค่ะ แล้วข้างล่างเป็นหอย ความจริงอ่ะ ต้องให้ส้อมจิ้มแต่ว่า มือนึงถ่ายคลิปอยู่ไม่ได้เอ้ยค่ะ นะคะคือตอนนี้เขาหรี่ไฟเลยเดี๋ยวให้ดูว่าอาหารมีอะไรบ้างที่น้องเกดตักมาเนาะแล้วก็มีหอย เห็นไหมอ่ะเพราะว่ามันมืดอ่ะเขาปิดไฟหมดเลยอ่ะ หอยนะคะแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็มีขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ซุปครีมอร่อยจริง
วันนี้มากับใคร มากับคุณแม่คุณแม่บ่นตลอดทางว่าคุณแม่กลัวมาไม่ทัน
สวัสดีค่ะ ใช่ก็กลัวมาไม่เธอไม่ทัน
เขา กลัวมาไม่ทันอะไรไม่รู้อันนี้คุณพ่อกำลังจ้วงนะคะ ถามว่าวิวสวยไหมไม่ตอบกินอย่างเดียวทุกอย่าง work ไหมไม่ตอบกินอย่างเดียวนะคะคุณพ่อ คือตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ10 นาทีนะคะหรือไม่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ยังไม่ถึงเลย
ฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ10 20 นาที20 นาที25 นาทีคือน้องเกดอิ่มมากไม่ไหวแล้ว โอ้ย แน่นน่ะทุกคนไม่ไหวอ่ะ ไปสวยดีมาดูกัน สนไปเรื่อยโอเคค่ะขอคลิปนี้
นี่ไม่ได้เอาซอสมาเหรอ
ขอไปเท่านี้แล้วกันเนาะก็หวังว่าทุกคนคงแบบ happy กับที่น้องเกดได้ถ่ายดูกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย เรือก็วนกลับแล้วนะคะ อันนี้เขามีแบบครบรอบแต่งงานของคนเกาหลีเนาะก็ซาลังเฮกันใหญ่นี่ก็จะเป็นสะพานพระราม8นะคะซึ่งเป็นที่ที่น้องเกดมาซ้อมลีดเนาะใต้สะพานพระราม8เวลาแท็กซี่โบกมาเนาะ เวลาโบกแท็กซี่มาเนี่ยน้องเกดก็จะแบบอ๋อไปสะพานพระราม8ค่ะไปสะพานพระราม8อะไรอย่างงี้ก็จะตอแหลโดนคนเขาตบแค่ค่ะไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย